จบครึ่งแรกอ่ะไม่มีใครคิดเลยว่าจะถล่ม ห้าหนึ่ง ใช่ป่ะเพราะมันเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วแล้วรูปเกมซิตี้อยู่ๆก็แผ่วไปซะงั้นนะครับอืมไม่มีใครคาดคิดตอนจบ สี่สิบห้า นาทีแรกว่าท้ายสุดเนี่ยจบ เก้าสิบ นาทีซิตี้จะถล่ม ห้าหนึ่ง กลายเป็นไอ้บิงโกเนี่ยทายถูกเฉยเลยนะครับอ่ะไป เข้าเกมกันเลยนะครับสำหรับเกมเมื่อวานนี้นะพรีเมียร์ลีกนัดที่หกซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมเจอกับเบิร์นลีย์นะฮะอ่ะสิบเอ็ดตัวจริงเมื่อวานเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับดอนนารุม่าก็ได้กลับมาตามคาดนะคือใครที่ rotation ไปในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยตัวจริงก็ได้พักนะครับส่วนชุด B ผมเรียกว่าชุด B แล้วกันนะรวมไปถึงดาวรุ่งด้วยเนี่ยได้ลงทำหน้าที่ไปในเกมกับฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับส่วนหลายคนที่มีชื่อจากเกมนัดนั้นนะครับไม่ว่าจะไรอันแม็กไกดูนะครับหรือ ดี วาย มูคาซ่ายังมีชื่อนั่งอยู่บน bench ต่อนะครับซึ่งเป็นเรื่องดีนะน้องมูคาซ่าเนี่ยน่าจะยังได้อยู่บนมานั่งสำรองจนกว่าบังมูดจะหายเจ็บเพราะว่าฮาลันไม่มีตัวสำรองก็ดีเหมือนกันช่วงนี้ก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนแล้วผมเชื่อว่าเกมกับโมนาโกเนี่ยอาจจะได้โอกาสด้วยสำหรับมูคาซ่าแบ็คขวาเนี่ยจากการที่มีปัญหาของอับดูโคดีคูซานอฟที่หายเจ็บไม่ทันบอสก็เลือกที่จะใช้มัตเทอุสนูเนสนะครับสังเกตอะไรไหมว่าเขาไม่ใช้ลูอิสจริงๆนะเพราะว่าอย่างนัดที่แล้วที่เจอฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยก็ใช้ลูอิสในตำแหน่งกองกลางเป๊ปอาจจะมองเห็นอะไรบางอย่างแล้วว่าถนัดตรงนั้นมากกว่าแบ็คขวาไปแล้วอะไรแบบนี้ก็เลยยังให้ท่านเสียนะฮะประจำการเหมือนเดิมนิโก้โอไรลี่นะฮะก็ลงเล่นฉลองสัญญาใหม่ของตัวเองนะครับบนมานั่งสำรองสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือมีการกลับมาของผู้พันนะครับมาเตโอโควาซิชกลับมาแล้วนะฮะนะฮะอ่ะนี่ก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับไปดูเกมกันเลยนะฮะก็ช่วงต้นเนี่ยนะก็ซิตี้จริงๆดูเหมือนจะง่ายแล้วเพราะว่าโอ้โหเมื่อวานนี้เรานั่งดูกันก็คือเปิดมานาทีที่สิบ สิบเอ็ดก็ยิงแล้วอะโฟเดนจริงๆก็มีส่วนแต่ลูกนี้ต้องชมเชเรมี่โดกูที่โอ้โหจี้เข้ามาเผาวอลเกอร์เข้ามานะครับเนี่ยผู้เล่นอย่างโดกูเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงภาพรวมของโมเมนตัมทีมเลยฮะว่าซิตี้อะเวลามีความ confidence ในตัวเองเล่นอะไรมันก็ชอบกล้าแบบว่ากล้าไปหมดตัดสินใจไปคือไปเสียช่างมันไปคือไปโดกูจังหวะลุยเข้ามามันก็ไม่ได้ดีนะมันก็ตะกุกตะกักไอ้ช่วงมันจะมีอยู่อีกเพย์หนึ่งถ้าใครดูไฮไลท์เนี่ยช่วงต้นที่โดกูมันเผาเข้ามาตะกุกตะกักแล้วได้ยิงเนี่ยเนี่ยจริงๆเราต้องการแค่นี้เลยเว้ยเข้าไม่เข้าช่างแม่งแต่ได้จบได้ได้เข้าไปถึงพื้นที่สุดท้ายแล้วได้เล่นจังหวะสุดท้ายแบบโอเคอย่างน้อยก็ได้เอ่อ shot attempt สักหนึ่งครั้งถือว่าได้เตะมุมเข้าไปแลกเลยไม่ต้องคิดเยอะผมอยากให้มันคิดแบบนี้จริงๆนะเออให้ให้ให้จำ mindset เนี้ยไปตลอดเลยสำหรับโดกูก็คือเล่นดีกว่าไม่เล่นเข้าไปเลยนะครับอืมมันจะเปิดติดเปิดต๊อกแต๊กยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่า ในสถานการณ์ที่เราพุ่งเข้าไปกรอบเขตโทษคู่แข่งเนี่ยยังไงเราก็ได้เปรียบก็นำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ไม่ได้มีใครคาดคิดนะว่าเบอร์ลี่จะมาตีเสมอได้นะครับสรุปจบฮาล์ฟไทม์เนี่ยเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ลูกที่โดนตีเสมอเนี่ยนะครับก็ดันวันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเกมแห่งการทำฉลับ นะฮะเอ่อยิงเข้าประตูตัวเองอะไรแบบเออฮาฮาไปเลยเนี่ยช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยนะครับเพราะว่าจาดอนแอนโทนีเนี่ยยิงไปฉลับแล้วดอนนารุม่าก็ขาตายนะครับโอ้โหเมื่อวานเรานั่งคุยกันเลยว่าไอ้ดอนเนี่ยเซฟได้ทุกลูกแต่ลูกฉลับเนี่ยกูแพ้จริงๆกูไม่สู้จริงๆนะครับมันกะจังหวะผิดแล้วก็ขาตายไปแล้วอ่ะนะครับทำได้แค่มองบอล ลอยเข้าประตูไปนะจบครึ่งเวลาแรกด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนอกเหนือจากนั้นมันมีอะไรบ้างหลังจากที่ซิตี้นำ หนึ่งศูนย์ แล้วเนี่ยจริงๆช่วงเกมตั้งแต่นาทีที่สิบกว่ายี่สิบครึ่งครึ่งชั่วโมงแรกอะไรเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับทำเกมไม่ค่อยได้แล้วก็ เอ่อเบอร์ลี่ได้สวนหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ก็ยังมีเกมรับของทีมที่ยังช่วยได้อยู่ไม่ว่าจะทั้งยอสโกกวาดิโอนนะครับนิโก้โอไลลี่เองก็ตามก็ยังทำให้ทีมไม่ได้เสียเพิ่มไปมากกว่านี้นะครับอืมแต่ว่ารูปเกมในการทำเกมอะไรต่างๆในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับออกมาเล่น สี่สิบห้า นาทีหลังช้าๆใครจำได้ไหมเมื่อวานเนี่ยเบอร์ลี่ลงมาก่อนนะครับซิตี้ลงมาช้ากว่าเพราะเป๊ปน่าจะเข้าไปสวดอยู่แล้วก็มีการแก้เกมเล็กๆน้อยๆนะฮะในจังหวะ open play เปิดมาก็โดยเฉพาะคนนี้นะช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยยังจำได้เลยว่าบ่นกับพวกชาวแก๊งว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่คนละเรื่องกันเลยนะครับอืมพอเป็นซาวี่กับนูเนสเนี่ยมิติมันดูแปลกๆนะซาวี่เองก็ เล่นขวาได้ไม่กี่ครั้งหลายหลายครั้งที่เขาครอสเท้าขวาไปเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ถ้าจะยิงเองเขาก็ต้อง ล็อกหลบล็อกเข้าซ้ายก่อนในหลายๆเพลย์นะครับจุดเปรียบเทียบนะของซาวี่เนี่ยกลางสัปดาห์ใครตื่นมาดูก็คือโอ้เล่นฝั่งซ้ายมีอะไรเยอะกว่าซาวินโญ่ไปเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยมีอาอาวุธเยอะแยะมากมายกว่าฝั่งขวามากๆเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับอืมก็อาจจะเป็นปีก ในสไตล์แบบ ปีกซ้ายเท้าซ้ายอยากเล่นฝั่งซ้ายมันอาจจะถนัดแบบนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งซึ่งจริงๆอันเนี้ยซีเรียสเลยนะมันเล่นฝั่งซ้ายวันนั้นเนี่ยโอ้โหเลี้ยงผ่านหมดเปิดบอลยิง ผ่านบอลได้หมดเลยครับซึ่ง option เยอะกว่าทางเล่นทางฝั่งขวามากๆฝั่งขวาเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็เลี้ยงหลุบแบบว่า เพลย์ถนัดก็คือเลี้ยงทะลุทะลุไปสุดเส้น แล้วก็ปาดด้วยขวาไปขวาก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บางทีจะยิงไม่ค่อยยิง เพราะว่ามันต้องล็อกหาจังหวะเข้าไปสับ จังหวะส่วนใหญ่เวลาซาวินโยลุยขึ้นไปเมื่อวานเนี่ยมันก็จะเป็นการรอให้นูเนสมาช่วยเนี่ยแล้วก็คืนกันอยู่ตรงนั้น กินพื้นที่กินแดนไปประมาณนั้น อยู่ซ้ายอันตรายกว่าเยอะ แต่ตอนนี้ ซ้ายมันมีโดกูอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นก็ผมไม่รู้นะ ผมแค่รู้สึกว่าปีกในเวอร์ชั่นนักฟุตบอลปี สองพันยี่สิบห้า มันควรเล่น invert winger ได้ตามปกติ ยังไงยังไงอ่ะไอ้ซาวี่ก็ต้องทลายกำแพงตรงนี้ให้ได้ ไอ้บ๊อบมันยังเล่นได้เลย ส่วนนูเนสเองเนี่ย ตอนที่เล่นกับซาวินโยเอ่อเวลาจังหวะ play เล่นเกมรุกเนี่ยนูเนสก็มักจะเป็นการขึ้นแบบ overlap ขึ้นไปชิดเส้นขึ้นด้านด้านกว้างมากกว่า ก็เลยจังหวะที่เขาทำประตูได้เนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตคือมันเป็นการ invert เข้าไปข้างใน แล้วก็เข้าไป volley ลูกนั้นนะ แต่ว่าก็ต้องชมเออร์ลิงฮาแลนด์ด้วยที่หม่งตั้งย้อนกลับมา ให้ท่านเข้าไป volley ซะกระซวกตะข่ายนะครับหนึ่ง assist หนึ่งประตูหนึ่งประตูหนึ่ง assist นะครับสำหรับท่านมัตเตอุสดูเนสนะฮะอ่ะก็วิพากษ์วิจารณ์ไปนะครับ แต่ท้ายที่สุดผมก็ต้องขอบคุณท่านด้วยนะฮะโอ้เมื่อวานนี้ก็ assist นะครับ แล้วก็ทำเองหนึ่งประตู volley เข้าไปโอ้โหกระซวกเรียกว่าตะข่ายแทบขาดนะฮะ อืมนี่แหละผมเชื่อว่าถ้าเจอทีมในระดับทรงๆเนี้ยนูเนสเล่นได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าไปเจอเกม big เกมอะไรต่างๆ แล้วต้องการที่จะซื้อเกมรับเนี่ยอย่าอย่า <laughs> เมื่อวานก็มีจังหวะแบบถ้าผมจำไม่ผิดลูกที่โดนตีเสมอเนี่ยเขาเป็นคนวิ่งไปนะครับ วิ่งไปจะไปตันเป็นด่านแรก ก็เก็บมือเก็บอะไรอย่างดีนะ สังเกตนะ เก็บมือแล้วเข็ดแล้วนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้มาก เพราะว่าวิ่งเข้าไปจังหวะวิ่งเข้าไปแล้วหยุดไอ้นั่นเปิดเข้ามาพอดีให้กับไจดอนแอนโทนีนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆในตำแหน่งแบ็คขวาที่เสียยังทำไม่ได้ มันยังพอมีให้เห็นอยู่ทุกๆนัดเนืองๆ แม้แต่เกมฮัดเดอร์ฟิลด์ก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าตัวจริงอ่ะคูซานอฟหายเจ็บยังไงก็ต้องเป็นมันก่อนอืม big game big match อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ทุกท่านคิดไงนะ อืม